สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นข่าวดีของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมดีหรือไม่ดีนะไม่รู้แล้วครับผมเพราะล่าสุดครับหงแดงลิเวอร์พูลครับบรรลุข้อตกลงคว้าตัวอาร์เน่ สล็อตเป็นกุนซือคนใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไม่ใช่ว่าเข้ามาคุมเลยนะครับต้องรอให้เริ่มฤดูกาลหน้าก่อนนะครับผมซึ่งอาร์เน่ สล็อตครับก็เป็นกุนซือของเฟนียูนะครับผมหงแดงนั่นก็เดินหน้าหากุนซือใหม่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เจอร์เกนคล็อปครับประกาศเตรียมวางมือในจบฤดูกาลนี้ครับก่อนที่ลงท้ายด้วยเป็นโค้ชชาวดัตช์ของทีมเฟเนยูณปัจจุบันครับอย่างอาร์เน่ สล็อตครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวดังและหลายสื่อรายงานตรงกันเลยครับว่าสล็อตจะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลหลังจากสองสโมสรตกลงเรื่องค่าชดเชยได้เป็นที่เรียบร้อยครับก็จะอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า ล้านยูโรนะครับขณะที่กุนซือวัย สี่สิบห้า ปีครับก็ได้ตกลงรายละเอียดสัญญาส่วนตัวกับหงแดงเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งทางเอเนสล็อตเองก็ยืนยันมาตั้งแต่มีข่าวกับแมนเอามีข่าวกับหน้าหงแดงลิเวอร์พูลนะครับว่าอยากจะมาคุมลิเวอร์พูลด้วยสุดท้ายก็สมหวังนะครับผมสมหวังกันทั้งสองฝ่ายนะครับก่อนหน้านี้ครับหงแดงก็มีข่าวสนใจทั้งซาบี้อลองโซครับเฮดโค้ชของเลเวอร์คูเซ่นและก็รูเบนอโมริมของสปอร์ติ้งลิสบอนครับอ่ะส่วนคนแรกอย่างซาบี้อลองโซนี่ก็ตกลง คุมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อฤดูกาลหน้าครับทำให้แห้วไปส่วนรูเบนอโมริมนี่ก็ยังไงไม่รู้นะครับเงียบไปช่วงหนึ่งแล้วก็มาประกาศเป็นแอนเนสล็อตครับเข้ามาสานต่อเจเกนคอปเป็นที่เรียบร้อยครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับจากใจเด็กผีเลยนะครับผมขอให้สานต่อความสำเร็จของคอปให้ได้นะครับสำหรับทางด้านเอเนสล็อตครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผมสวัสดีครับ